สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่บ้านท่าลี่นะครับ ก็สิพาท่านผู้ชมมาขอเอาโชคเอาลาภนะครับ กับองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ศาลพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ บ้านท่าลี่นะครับ ก็สิพามาขอเอาโชคเอาลาภ เอาไปฝากเอาไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ ก็มารอติดตามนะครับ มารอชมไปนำกันว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ ศาลปู่ศาลย่า ศาลพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ บ้านท่าลี่นะครับเนาะ พ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีหยังนะครับ ก็มารอติดตามนำกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความลี้ลับนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นวัดเก่าแก่โบราณนะครับ เป็นวัดเก่าแก่โบราณอีกหม่องหนึ่งนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมากราบมาไหว้องค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่ศาลพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ เข้ามากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภเด้อนำปู่เพิ่นนะครับ มาขอเอาโชคเอาลาภนำเพิ่นนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ศาลปู่ศาลย่านะครับ โอ้ นะครับ ก็มีค่อยคนมาจุดธูปจุดนะครับ จุดธูปอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปู่ย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ แต่ว่าเลขธูปนี่แตกนะครับ เลขธูปแตก แต่ว่าเห็นเป็นตัวเลข เลข 8 หรือเลข 0 นะครับ เลข 8 หรือเลข 0 นะครับ เบิ่งคักๆ เด้อท่านผู้ชมนะครับ แล้วสิพาท่านผู้ชม เดินชมกันจักหน่อยนะครับ เดินชมกันจักหน่อย แล้วสิพามาเบิ่งศาลเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ ศาลเก่าตรงนี้ก็เป็นศาลเก่าโบราณนะครับ ศาลเก่าโบราณนะครับ หน้าศาลก็จะมี องค์พระพุทธรูปนะครับ องค์พระญานาคนะครับ ก็จะมีองค์พญานาคนะครับ มีองค์พญานาคนะครับ อยู่ข้างหน้าตรงนี้สององค์นะครับ มีองค์พญานาคอยู่ข้างหน้าตรงนี้สององค์นะครับ อยู่หน้าศาลปู่ ลูกหลานมาเมื่อนี้ก็มาขอเอาโชคเอาลาภเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานได้แนวทางเด็ดๆ ได้ตัวเลขเด็ดๆ นะครับ นำไปฝากไปต้อนพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเด้อปู่เด้อนะครับ มาส่ององค์พญานาคนะครับ โอ้ นะครับ นี่ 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 ท่านผู้ชม เหมือนกับมีตัวเลขขึ้นนี่นะครับ เบิ่งนำกันคักๆ เด้อท่านผู้ชม อยู่เศียรพญานาคองค์นี้นะครับ 16 16 หยัง 163 นี่นะครับ 1 อันนี้ 6 อันนี้ 3 เด้อท่านผู้ชม เหมือนกับมีตัวเลขขึ้นนะครับ 163 ขึ้นนะครับ ที่เศียรองค์พญานาคองค์นี้นะครับ สาธุ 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 โอ้ย เว้ามาแล้วก็ขนคิงลุกท่านผู้ชม ฝนพารวยขนคิงลุกนะครับ ปาด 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 ปาดนะครับ 163 โอ้ นะครับ ตัวเลข 163 แต่ว่าเบิ่งอีกลายหนึ่งก็จะเป็น 505 เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็เป็น 163 นะครับ มี 50 แล้วก็ 163 เออ นี่ 50 นะครับ 50 อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ 5 อันนี้ 0 อันนี้ 1 นะครับ 163 แล้วก็ 50 เอานะครับ ฝนพารวยเห็นตัวเลข 163 แล้วก็ 50 เด้อท่านผู้ชม เห็นตัวเลข 163 แล้วก็ 50 นะครับ อยู่ศาลเก่าตรงนี้นะครับ สาธุ สาธุ โอ้ย ขนคิงลุกท่านผู้ชม ขนคิงลุกนะครับ มาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณดูนะครับ เนาะ มักกะค่อยตาม บ่ชอบกะผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อนะครับ นี่นะครับ 50 นะครับ แล้วก็ 163 นะครับ 50 แล้วก็ 163 เด้อนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ